เอาละครับผม สวัสดีครับผมวันนี้นะผมเรากลับมาใน อี พี ของ Bundesliga แล้วนะครับผม ก็คือผมสั่งมาทำคอนเทนต์เลยเนี่ย <laughs> คือวันนี้ผมเราจะมาเปิดแพ็ค Bundesliga นะ เป็น อี พี ที่สามแล้ว ใช่ไหมใช่แหละ ใช่ใช่แต่วันนี้ อี พี นี้พิเศษหน่อย ผมซื้อ Match Attax ครับผมที่เป็น Bundesliga ผมเป็นกล่องครับผม นี่ฟังเสียงฟังเสียง แล้วก็ซื้อทิ้งซองมา จากร้านนะครับผม อ่า ร้านนี้เลยปึ๊บ Kiss and Kiss นะครับผม ก็สามารถไปซื้อได้ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน ไป เอ๊ะเอ๊ะแต่ก่อนที่จะไปทางร้านเขาแถมมาให้ เออ ตามเลขออเดอร์ผม ซึ่งในเนี้ยมันจะเขียนว่าเป็น not for sale นะ เห็นปะเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ยกล้องไม่โฟกัส not for sale นะ เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คนี้เล่นด้วย เออ เรียกน้ำย่อย เรียกน้ำย่อย ป่ะป่ะ เดี๋ยวลองเปิดดูกัน อ่ะ เราเปิดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ในนี้มีแต่ละซองมีหกใบนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีความพิเศษยังไง ดูสิ คืออะไรเอ่ย อู้ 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 เออ มีใบที่เราไม่ค่อยอ่านอยู่แล้วนะ <laughs> โอ้ คุซาวะนะครับผม ปารีสแซงต์แชร์กแมนนะ ฮิกัวอิน อ่า จากยูเวนตุส คากาวะครับผมจากดอร์ทมูล แล้วก็มี ทูนสตาร์นะครับผม จากทีมอะไรเนี่ย เอ่อ ทีมนี้ทีมอะไรเอ่ย เฟเยนอร์ดนะครับผม อ่า แล้วก็มี เบอร์นาโดนะครับผม จากไลป์ซิกครับผม แล้วก็อีกใบ อู้ วารานนะฮะ วาราน อืม สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวไปดูอีกแพ็คหนึ่ง มา โอ้ เมื่อกี้ผมไปนั่งอ่านนะ มันเป็นเหมือน Match Attax Live ของปี สิบหก สิบเจ็ด นะ ที่อ่านเมื่อกี้เนี่ย มันเป็น Pro สิบเอ็ด Match Attax Live นะครับผม ก็ดีนะ โอ้ เซมิโดครับผม จากบาร์เซโลนานะฮะ แล้วก็ โอ้ มาเซียล มาซิยาวผม ปึ๊บอ่าเป็น อีเร็กเซนนะฮะ อีเร็กเซน นี่ราฟาซิลวาครับผม เรียลลีกับเอริกเซนนะครับผมการ์ดคู่กัน ปึ๊บอุ้ย มาทูเมลผมตอนอยู่บาเยิร์นนะฮะ โอ้สวย สวยสวยสวย นี่เป็นการ์ดคู่อันนี้เพิ่งเคยเห็นเลย ไม่สิเห็นแล้วเห็นแต่ของคนอื่นตัวของตัวเองไม่มี <laughs> สวยอยู่สวยอยู่ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ไฮไลท์ของเราเลยดีกว่า ไป เอาแล้วครับผมเราจะมาเปิดกล่องกันก่อนเลย ในนี้เขาเขียนบอกอยู่นะฮะว่าจะได้การ์ดสามสิบใบนะในนี้แล้วก็เป็นการ์ด limited edition หนึ่งใบการเตะดาวรุ่งเก้าใบครับผมผมจำไม่ผิดผมเลือกแซดยานาบี้มั้งตัวดีเอ ตัว limited นะฮะ อ่า มันยากแบบแกะไงวะเนี่ย ข้างล่างกันง่ายดิ อยากจะเก็บกล่องเอาไว้ หล่นลงมา อืม กล่องเลย เอาใส่เหรียญได้ <laughs> เปิดดูกัน นั่นมา อืม Man of the match เลยนี่อ้าวไม่ใช่แล้ว เวนกลัม เดี๋ยวเราจะมาเปิดซองนี้กัน นี่นะครับผมเป็น Man of the Match ครับผม เพียเทคนะครับผม นี่ผมเอ่อเอ็นนะครับผม เซลติกนะอู้เบสการ์บูนะครับผมไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นเลย ก็มีฮารากุชิครับผมฮารากุชินะ เชทีม นี่ ฮันโนเวอร์เก้าหกนะ ปึ๊บต่อมาครับผมเป็นเกบรัวฮะอ่า แล้วก็มีแคดิล่าฮะ อ่าแล้วก็มีเรนส์อ่า มีอะไรเนี่ย ควอนนะโอ้อ่านยากแหละ ชาร์เกอร์นะครับผมอ่า เบลโวเบลบู โอ้ทอริโซบาเยิร์นนะครับผม เมลนูเอลฮะ แล้วก็ โมกิเล่เหรอตัวนี้ <laughs> อ่านอ่านผิดผมขอโทษด้วยนะโอ้ Foreign Foreign Life นะผม Rice เออ ตัวนี้ตัวนี้ถ้าเป็นพานินี่อะ ถ้าได้การนี้ก็ดีอยู่นะดาวรุ่งอยู่นะ หวังนะผม หวัง บารี่นะฮะ อ่าแล้วก็เป็นเพรีย แอคคักซิบ้าผมแอคคัสเซียบ้าอ่าใช่แหละ ชัตเตอร์เบกนะครับผม แล้วก็มี สเตฟเฟนนะ จากฟบวกนะ แล้วก็มีมาติน อ่า ยูจา กันดรอฟนะครับผม แล้วก็มีคราอุสนะ ปึ๊บ นี่ มาในหน้าของ Silver เอ้ย Star Player ครับผม เป็น เคมป์นะครับผม แล้วก็มี Cross อ่า ทูลัมนะฮะ นี่ ตาสโมสรนะ เวอร์เดอร์นะผม เวอร์เดอร์เบอร์มิน อ่า แล้วก็ได้ อะไรเนี่ย คราอาเซนนะ คราเซน อ่า ปึ๊บ นี่ไง วันฮันเลดมุลเลอร์ เจ๋งแจ๋ว วู้ ยอด ดีดีดี ดูแพ็คนี้ไม่มีการตื่นเต้น เดี๋ยวรอลุ้นอีกห้าซอง มีความตื่นเต้นกว่าเยอะ เดี๋ยวดู เอาผม มาอีกซองหนึ่งนะ ที่มันอยู่ในกล่อง อันนี้ผม ผมได้ตัว รีเจน นะผม เป็น เดรมเมอร์เบ้ เดมิเบ้ เดมิเบ้ โอ้ เลเวอร์คูเซ่นนะ ออกมาดีๆ สวยงาม นี่ อันนี้ผมมีแล้ว โทฟี่ จิบัวนะครับผม ปึ๊บ บัวมันนะ เอมบูโรนะ แล้วก็มี สตรอปนะครับผม แทร็ปนะ อ่า โอ้ เจดอนซานโชครับผม สุดยอด ผมรู้สึกผมมีซ้ำเยอะแล้วนะ <laughs> แล้วก็มีตาสโมสรโฮฟบวกนะครับผม แล้วก็เป็น ทับโซบ้านะครับผม เป็น Man of the Match ของ เรวาคูเซนนะ โอ้ สวยงามตามท้องเรื่อง ไปผมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อ อีกห้าซองกัน ไป อ่า มาแล้วครับผมนี่ อีกห้าซองของเรา เดี๋ยวมาดูกัน เออ มีตัวอะไรเด็ดๆบ้าง เมื่อกี้มีได้มุลเลอร์ เดลอนซันโช อ่า แล้วก็มีได้ เดมเบเบ้นะผมมาแล้ว เออ ผมว่าก็ดีดีอยู่ แต่ว่ากล่องอะผมว่ามันรับประกันความดีแหละ แต่ซองมันดูคือความลุ้นของเราเว้ย เดี๋ยวเราผมขอ ใช้กรรไกรตัดซองแป๊บหนึ่ง รอแป๊บ อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมตัดซองแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันซองแรกเลย มา เอาแบบเร็วทันใจ อยากได้ตัวอะไร ตอนนี้คือผมอยากเก็บสะสม Bundesliga สองศูนย์สองหนึ่งให้มันครบก่อน นะ แค่นั้นเลย ตอนนี้ ตัวรีจงรีเจนได้หมดแล้วตอนนี้ แต่หวังอยู่ อ่า ไอบิซิวิกนะครับผม แล้วก็ เรนเดอร์ เร็กซ์เนเนอร์ครับผม โอ้ อ่านยากมากชื่อนี้ แล้วก็ วันนิเซกนะครับผม เอาอีกแล้ว ฟอร์บวกไปอีกแล้ว <laughs> ได้สตินนะผม อืม ตอนสโมสรฟอร์บวกมาอีกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ไป เดี๋ยวไปซองสองกันเลย ก็ เอาแล้วผมมา มาซองสองละ ตาฟอร์บวกมา ผมยังไม่มีตาบาเยิร์นเลยนะถ้าผมจำไม่ผิด ไม่แน่เถอะยังไงก็ตาบาเยิร์นมาเถอะ อูด็อกไคครับใช่ไหมอูด็อกไคปะ โอ้ยอ่านยากเหลือเกินเฮกเตอร์นะครับผม แล้วก็มี ซีรอฟนะผม อุ้ยเบเยอร์เรวากูเซน อืม อยากได้เบเยอร์นา <laughs> แต่ไม่เป็นไรเลยได้ อ๋อ Match of the Match ผมเป็น โจโอริสนะผมโจโอริสหรือเปล่าใช่ไหม อ่านยากมาก ชิวๆไปเดี๋ยวเราไปต่อแพ็คสามกันเลยไป มาผมมาแพ็คสามละ ตัวบายงบาเยิร์นไม่ค่อยจะมาเลยว่ะ หายไปไหนหมด ทับโซโบ ทับโซบ้า ไปหมดแล้ว อาบาชินะครับผมอ่า ฟูครักครับผมใช่ไหมฟูครักอ่าแล้วก็เป็น no no นี่ มาทุกรอบแฮร์รินะครับผมแฮร์ริของชาวเก้ศูนย์สี่นะเป็น man of the เอ้ยเป็น star player อี พี ที่แล้วก็มาหรือปะมาบ่อยนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปต่อแพ็กสี่เลย ไป อ้าวผมมาแพ็กสี่ละ ไม่ค่อยหวือหวานะ อี พี นี้ดูไม่ค่อยหวือหวา ไม่ผมอยากได้ไอ้นี่ไงผมอยากได้พวกตัวรีเจนมาเก็ตผมก็เลยซื้อแบบกล่องมาด้วยแหละเออ อุ้ยสปิเซอร์ ย้ายไป อันนี้แล้วนี่นาย้ายไปบาเยิร์นละ เอาเรื่องอยู่นะ ผมเป็น ดาริด้าผม ปึ๊บ ไพรส์เนี่ยผม ไพรส์ อ่านยากแหละ อ่า ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย บราชานะผม แล้วก็นี่โบยาต้านะ Unbreakable นะครับผม อืมเฮอร์ชาเบอรินนะ ไป เดี๋ยวเราไปต่อแพ็คห้ากันเลย go อ่ะผมมา แพ็คสุดท้ายแล้ว จะไม่มีอะไรออกเลย คิดอยู่ในใจเหมือนกัน ไม่มีอะไรออกจริง ฮันเลยครับ อีกสักใบก็ได้ <laughs> นี่บาย เออไม่ใช่บาเยิร์น ดอทมูนฟิชเช็คนะครับผม อันนี้เนี่ย วินเทอร์เลเกอร์นะครับผม ปึ๊บ แล้วก็เป็น รูเต้หรือรุทเนี่ย อ่านยากอีกแล้ว อ่านยากอีกแล้ว ปึ๊บ แล้วเป็นเจลนะครับผม เจล อ๋อ อะไรเนี่ย <laughs> เจดอนซันโชมาอีกแล้ว โอเค นี่มันแพ็คแห่งเจดอนซันโช โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง โอเค ไปกันเลย ครับผม มาดูผลประกอบการของเราเลยนะ โอ้ นี่คือการ์ดธรรมดาปกติเลย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยในนี้ ต่อมาผมเราจะพูดถึงการ์ดพิเศษกันนะ มีตัว booster นะผม ซึ่งถ้าเล่นในเกม ผมไม่รู้เล่นไง แต่มีไว้เก็บไว้เป็นคอลเลคชัน นะครับผม อันนี้เป็น trophy นะ สอง เลขการ์ดสอง แล้วก็ได้ตาสโมสรมาเขาบวกสองอัน หรือวันก็เซนอันหนึ่ง เบอร์เมนอันหนึ่งนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะ เราได้ Unbreakable มาสองใบครับผม เป็น พาเซนนะผมกับโบยาต้านะ แล้วก็ได้ Man of the Match มาสี่ใบ ก็ได้อยู่ แต่ Man of the Match อันนี้สวยนะ เอาจริงๆสวยนะ ผมไม่ค่อยได้มี ผมไม่ค่อยมีด้วย Man of the Match ถือว่าดี แล้วก็มาในแห่งพลังของเจดอนซานโชกับแฮร์ริสนะครับผม อืม แล้วก็มี ทูแรมนะ อ่า แล้วก็มีครอส แล้วก็มีแคมป์นะครับผม ตัวได้อยู่นะ แต่เจดอนซานโชมาเยอะไป นี่ครับผม วันฮันเลครับ โทมัส มุลเลอร์ ปิ้ง ยกนิ้วเลย นิ้วโป้งนะ <laughs> ดีดีดี แล้วก็อีกใบหนึ่ง เป็น Legend เป็น Limited ไม่ใช่ เป็น Limited ไม่ใช่ Legend เออ Limited Limited สวย สวย work อยู่ work อยู่ ไป วันนี้ผมก็ เดินทางมาสู่ท้ายคลิปแล้ว วันนี้เราถือว่าโอเคอยู่นะ กลางๆ แบบแอบรู้อยู่แล้วว่าอาจจะได้ของดีแล้ว เพราะว่าในกล่องมันมักการันตีของดีมาให้อยู่แล้ว ถ้าใครแบบสนใจอยากสะสมอยากเล่นนะครับผมก็ นี่เลย จากเพจนี้ได้เลย ไม่ใช่เพจสิ เป็นร้านค้า Kid and Kids นะครับผม สามารถสั่งซื้อได้แล้วเขาชอบแถมการ์ดให้ด้วย ผมว่าดีนะ สามารถซื้อได้ช่อง Shopee Lazada ด้วย อ่า ทางเว็บเขาก็มีอยู่ ก็วันนี้เราก็จะจบกันแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ไปกันเลย บ๊ายบาย โชคดีนะครับผม